Blue Peace Blue นี่คือ Blue Peach นะคะ Blue Peach เป็นปลามโนราที่สวยนะคะ เราเคยมีปลาหนึ่งตัวเป็นปลามโนราตัวใหญ่มากนะคะ ตอนนั้นฝนตก มันก็ไหลไปกับน้ำเพราะเราเลี้ยงไว้ในท่อนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อ ซื้อตู้ปลาใหม่นะคะ อันนี้ใช้ชั่วคราวก่อน เพราะว่าบลูจะอยู่กับตัวอื่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวบลูจะไป fighting กับตัวอื่น ปลามโนราเป็นปลาชนิดหนึ่งคล้ายๆกับปลากัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ปลานกยูงสองตัว สงสัยบลูจะกินไปแล้วอะค่ะ ใช่ บลูกินไปแล้วสองตัว ลูกปลาหางนกยูง ว้า แสดงว่าบลูต้องอยู่ตัวเดียวนะคะ บลูพีชจะเป็นปลาที่โดดเดี่ยวหน่อย ต้องอยู่ตัวเดียว ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือตัวเมีย แต่น่าจะเป็นตัวผู้